ฮะเทพธิดาแห่งความมืดกับท่านนายพลทั้งสองว้าวว้าวว้าว หุปากหุปากข้าคือเวเนน่าเมตาโคเอนูเบียที่เพิ่มพลังจนเป็นอมตะไร้ผู้ต้านทานเป็นผู้ที่อยู่เหนือโคเอนูเบียทั้งหมด ถ้าไม่รู้แล้วก็ข้าแสดงพลังให้เห็นเอง อ๋อ เจ้าเป็นปีศาจสีกรสินะ เฮ้ยมีปากด้วย มีปากใหญ่ตรงนี้ครับแล้วก็มีปากน้อยๆอยู่ตรงนี้ด้วยน่าเกลียดเชียว คือหน้ามันอยู่ตรงนี้แต่ว่าตัวข้างบนนี่เหมือนเครื่องประดับบนหัวเฉยๆอะ น่าเกลียดมากอะ แล้วผจญภัยมาสู้รบกับเราคนลบโคเอนูเบีย เจ้าเราต้องจัดการมันให้ได้ในคราวเดียวยายเปียกเตรียมตัวพร้อมหรือยังแน่นอนแต่ฉันชื่อเปรูนะ ศึกสุดท้ายปะทะเวเนน่า แต่ว่าในผมค่อนข้างจะไม่เอื้ออำนวยเลยครับ เวเนน่าเบต้าโคเอนเบีย มันมีสองตัวมาอีกบ้าจริง ขอดูพลังของเจ้าหน่อยเถอะ ก็ไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยว โอเคตัวนี้ก็สู้ไม่ได้ เดี๋ยวมันสู้ตัวเวเนน่าเดียวเท่านั้น โอเค ยอมใจเลยครับ คือเพื่อนเราตายเรียบเลย และเราด้วย เปรูก็ไม่อยู่ บอเป็นหยัง ไปกันเถอะ จะจบในเรื่องโคเอนูเบียเลย โอ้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  เฮ้ยเราจะตาย ลักกี้ตายไปแล้วครับเหลือคุณโจ แต่ว่าแค่คุณโจคนเดียวก็น่าจะเหลือแหละ เฮ้ยเราจะตายแล้ว สุดท้ายเราก็ตายจนได้ครับ เปรูมาเร็วโอ้ second party เราเพิ่งเห็น เฮ้ยทำไมมันมีเลือดเยอะจังอ่ะ อย่า จบแล้วแหละ การโกงของเราสุดท้ายการโกงของเราก็ชนะ มันยังไม่จบการต่อสู้เพิ่งจะเริ่มต้นนี่มันอะไรกัน พลังของเจ้าสูญสลายไปแล้วไม่จริงนะ เฮ้ยสีม่วงกลายเป็นสีขาวครับ หยุดนะพวกเจ้าต้องอยู่ภายใต้การควบคุมข้าไม่ข้ากับพวกเจ้าเป็น เรียบร้อยครับโดนกิน แต่ว่าพลังนี้คืออะไรอ่ะ โดนกินไปแล้วงั้นเหรอนี่มันอะไรกันอ่ะอยู่ก่อนพวกเราใช้พลังไปมากกว่าที่คิดทั้งที่ ยังได้รับบาดเจ็บ ถึงแม้ว่าพวกเราจะอยู่ในโลกนี้มาเนิ่นนานแต่ก็ยังประเมินพลังของพวกเจ้าต่ำเกินไป โคโนเบียสเฟียซิเคิล เนิ่นนานจะอยู่ในโลกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันอ่ะ พวกเราอยู่ที่นี่มาตั้งแต่โลกที่พวกเราเคยอาศัยอยู่ปะทะกับโลกใบนี้จนเกิดความสับสนวุ่นวายขึ้น โลกปะทะกัน ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีเรื่องแบบนี้ด้วย ความสับสนวุ่นวายที่เกิดขึ้นตอนปะทะกันหรือว่าจะเป็นตอนเกิดกียุค มีความเป็นไปได้นะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะผืนแผ่นดินเริ่มไร้ความเสถียรกันเหรอนี่มันเป็นเรื่องที่แม้แต่12เทพหลักไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะ นั่นน่ะสิเทพของความรู้พีโน่ล่ะไม่ใช่นันยุติธรรม เมื่อครู่เจ้าบอกว่าโลกที่เคยอาศัยเกิดการปะทะกันกับโลกใบนี้ใช่หรือเปล่านั่นมันเป็นเรื่องที่พระเจ้าทำให้เกิดขึ้นงั้นเหรอว่าไงนะ ใช่มันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องง่ายที่จะทำถ้าพวกเรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวพวกเราควบคุมโลก ไปได้มากกว่าครึ่งแต่มีการต่อต้านที่พวกเราไม่ได้คาดคิดมาก่อนเกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมที่มีอยู่ พื้นที่ที่เราเข้าควบคุมขาดแคลนทรัพยากรจนเข้าตาจนถ้าปล่อยให้เป็นแบบนั้นต่อไปก็จะถูกสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมลุกกลับ ดังนั้นพวกเราจึงแสวงหาทรัพยากรใหม่ไปพร้อมกับย้ายมาที่โลกใบนี้ โดยมีจุดประสงค์จะกำจัดสิ่งมีชีวิตดั้งเดิม เลยทำให้เกิดการปะทะกันขึ้นกับโลกใบนี้จนผืนแผ่นดินแตกเป็นเสี่ยงๆสาเหตุที่แท้จริงกียุคไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นการลุกรานจากนอกโลก ถึงมันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันแต่การที่เหล่าทวยเทพไม่มีใครรู้ตัวเลยที่มัน และหลังจากที่เราทำให้แผ่นดินแตกแยกแล้ว พวกเราควรจะรวบรวมทรัพยากรจากผืนดินที่แตกแยกออกไป แต่แผ่นดินที่ควรจะต้องแยก ออกไปกลับรวมตัวกันทำให้พวกเราที่หนีออกไปไม่สำเร็จติดอยู่ระหว่างช่องว่างของแผ่นดิน และหลับไหลมาเป็นเวลาเนิ่นนาน แต่จากการสูบพลังของต้นไม้ยักษ์นี่ทำให้พลังของพวกเราฟื้นฟูกลับคืนมาทีละน้อย จนสามารถติดต่อกับพวกพ้องที่กระจัดกระจายอยู่บนโลกใบนี้ได้ เรื่องเล่าที่ยาวนานได้ผ่านไปแล้ว เพื่อรักษาบาดแผลที่ได้รับจากพวกเจ้า พวกเราจะกลับไปที่โลกนั้น ดินแดนที่เป็นต้นกำเนิดของพวกเราไปสู่ Toram ไม่ปล่อยให้หนีไปได้หรอก นี่จะหนีไปสู่ Toram กันเหรอ Toram คืออะไรกันน่ะ Toram ดินแดนต้นกำเนิดแห่งโคเอนูเบีย นี่มัน แย่แล้ว พอเจ้าของหายไปมันเลยเริ่มพังทลายลง ทุกคนรีบหนีไปที่นี่ด่วนที่สุด จะวิ่งหนีออกไปแบบน้ำอันตรายมารวมตัวกันที่นี่ว้ากันเหรอ เป็นความคิดที่ดีมากเลยครับ คุณดุงเคลิส แต่ว่าคนอื่นๆที่อยู่ข้างนอกอะ จะไม่เป็นไรงั้นเหรอ?